น้องไก่มาพี่โบ น้องไก่ น้องไก่มาแบบว่าเขาตัว ไม่ใช่น้องไก่นี่ น้องไก่ ไปนอนใต้น้ำดีกว่า ไปดีกว่าตรงนี้น้ำแล้ว ว่ายน้ำมาเร็วๆนะเดี๋ยวช้าแล้วในนิชา จะโชว์ให้ มาตรงนี้โดย5 วิ ว่ายน้ำมาตรงนี้ มา1 2 3เริ่ม1 2 3 4 5 5 วิพอดี อ่ะอะไร 1 2 3 4 5ช้าไป ช้าไปเอาใหม่ 1 2 3 4 5ช้าไปเหรอช้าไปพี่จะจมแล้วผลักทำไมเนี่ย
ย่าดูอยู่อ่ะ
ฮะ
ย่าดูอยู่
ใช่ อย่า
คุยกับย่าก่อน
ทีนี้ย่าคงเชื่อแล้วใช่ไหมว่าตอนนี้ขั้นเทพแล้ว ขั้นเทพจริงอะ
ย่าดูอยู่อ่ะคุยกับย่าหน่อยดิ
เดี๋ยวจะโชว์ เดี๋ยว
สวัสดีครับ ตอนนี้เด็กๆอยู่ที่ป่าตองกันครับ หลังจากที่ฝนตก มาหลายๆวันต่อเนื่องวันนี้รู้สึกว่าฝนจะไม่ตกให้เด็กๆได้เล่นน้ำกันนิดนึง น้ำลึกไหมบอกคนดูหน่อยน้ำลึกไหม
ไม่ใช่ก็จมอ่ะ
หนูว่ายน้ำกันเป็นจริงๆใช่ไหมบอกเขาหน่อย
จริง
ไม่ได้เดินอ่ะ
ฮะเดี๋ยวคอยดูนะอันนี้คือยืนแล้วนะดูขาดีๆนะ
โอเค
นี่ยืนตรง
ไหนลองยืนดูอ่ะ
อันนี้คือขยิง อันนี้คือยืนธรรมดา ไม่ถั่ว
โอเค
อันนี้ก็คือเชี่ยวชาญแล้ว
ทีนี้หนูจะกล้าว่ายน้ำลึกๆไหม
ฮะ
กล้าลงน้ำลึกๆไหม
กะ
กล้าแล้วใช่ไหม
อะไรก็ว่าเนี่ย
ใจเย็นๆอย่าใจร้อนเอาไว้ก่อนใครชอบพูด ใครชอบพูด
ถามใหญ่
ฮะ ใครชอบพูด
แล้วไปของเขาชอบพูดว่าใหญ่นี้
<laughs> ยายนิดดูอยู่เมื่อกี้นี้
มา
นะครับเดี๋ยวผมพาดูบรรยากาศโอเคครับวันนี้ฝนไม่ตก ได้ทำมาหากินกันได้
เดี๋ยวพี่พาแม่ขึ้นมากับ
แค่โควิดก็แย่พออยู่แล้วเจอฝนเข้าไปเป็นอาทิตย์เลย
มานี่ก่อนมานี่
นี่ครับ เราอยู่กันที่ชั้น2ของโรงแรมโอโย ย่าดูอยู่แต่ย่าไม่ยอมเข้ากล้องอ่ะ สวัสดีคุณออลิวัน ถ้าอ่านชื่อไม่ถูกขอโทษด้วยนะครับ เด็กๆมี stream เกมด้วยนะครับเป็นเพจ stream เกมของสามเจ๋งขย่งฮาแล้วก็ เพจ stream เกมเด็ก by nava fvv นะครับ น้องผู้ชายชื่อนาวาน้องผู้หญิงชื่อเจ้านายครับเป็น FVV หลายๆคนอาจจะถาม ว่า FVV มันแปลว่าอะไรมันเป็นคำย่อมาจากภาษาไทยคำว่าฟ้าแวบๆอะครับ มันเป็นฉายาไว้ stream เกมฝากตามด้วยนะครับฝากตามเพจด้วยแชร์ด้วยไลค์ด้วย ไม่ได้ stream แบบจริงๆจังๆมา 2-3 วันแล้วครับ ขอเท้าความนิดหนึ่งคือ ก่อนหน้านี้ เราเพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้เข้าเดือนที่2ช่วงเดือนแรกที่มาอยู่ เด็กๆยังว่ายน้ำกันไม่เป็นนะครับว่ายไม่เป็นเลยคือต้องใส่เสื้อชูชีพเล่น แต่หลังจากที่ผม ให้เขาเล่นทุกวันแล้วก็สอนเขาด้วยอะไรด้วยณปัจจุบันเขาก็โดดเล่นแบบอย่างที่เห็นเนี่ยครับว่ายน้ำกันแข็งแล้วแล้วก็เก่งแล้ว ไม่ใส่ชูชีพแล้วน้ำลึกนะครับนี่ไม่ใช่สระเด็ก น้ำมิดหัวครับ ที่สำคัญเลยมันอยู่ตรงที่ทำเป็นประจำและทำอย่างสม่ำเสมอครับเรื่องการว่ายน้ำสำหรับเด็กผมว่า ลูกสองคนอย่างผมเนี่ยจากที่ผมสังเกตลูกของผมนะเอาความรู้สึกส่วนตัวนะ ผมว่าเด็กทุกคนน่ะสามารถว่ายน้ำเป็นได้ในระยะเวลาสั้นๆเพียงไม่กี่วันแต่ปัญหาของผู้ปกครองมันอยู่ที่ว่าไม่มีเวลาพาไปว่ายสำหรับคนที่บ้านไม่มีสระว่ายน้ำนะครับ แต่ถ้าได้ลงน้ำทุกวัน ต่อเนื่องกันสัก1อาทิตย์อะ ผมมั่นใจว่าใน1อาทิตย์นั้นอะเด็กสามารถว่ายน้ำได้เก่งเลย คือจากไม่เป็นก็ว่ายเก่งไปเลย ผมเชื่ออย่างนั้นถ้าไม่เชื่อลองดูครับถ้ามี แบบเป็น sport club หรือว่าที่ไหนพอจะมีเวลาว่างพาน้องไปอย่างเงี้ยครับ ถ้าไปต่อเนื่องแบบ7วันหรือว่า เนี่ยไม่เกิน7วันจะว่ายน้ำเป็นครับ แต่ถ้าไปบ้างไม่ไปบ้าง ผมว่ามันเสียเวลาเปล่าตรงนั้นนะครับ สละเวลานิดนึงครับผมเชื่อเลยว่าเด็กทุกคนจะว่ายน้ำได้เก่ง ภายในเวลาแค่อาทิตย์เดียวไม่จำเป็นต้องไปพึ่ง ครูสอนว่ายน้ำหรือคอร์สสอนว่ายน้ำ เขาว่ายกันเองได้เขาตีลังกาได้เขากระโดดน้ำได้ แล้วก็แข็งแรงด้วยครับได้ทุกส่วนว่ายน้ำ
เจ็บตา มาดูกันว่าจะเดินบนน้ำได้กี่ก้าว นะมาดูกันว่าจะเดินบน ขึ้นไหม
จะเดินมาน้ำด้วย
กี่ก้าวนะ
ก้าวเดียวก็จมแล้ว
ไม่จริง อ้อยขอแก้ตัว ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะเดินบนน้ำ ไหนเปิดลงก็นะ แต่จะไม่ได้เลยก็ได้
จริงๆพ่อก็อยากลงด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวต้องไป ขายของต่อ สวัสดีครั้งนะครับสวัสดีกับวันอะไรก็ไม่รู้ครับจำวันไม่ได้แล้ว สวัสดีครับ ว่าจะลงด้วยไม่ได้ลงเลยครับ
หน่อย
ผมฝากแชร์ด้วยนะครับ ฝากติดตาม Facebook ของผมด้วยแล้วก็ ใน Facebook จะมีเพจอยู่2เพจนะครับเป็นเพจ stream เกมของเด็กๆเขาอยากมีเพจเอาไว้ stream เกมผมฝาก ตามชมฝากดู stream เกมรอบ ช่วงบ่ายๆกับช่วงดึกๆนะครับ
อย่า
กับหัวหินไม่ได้เลย มาไงท้องก็จับฟั่มดีๆเร็ว
ฮะ
เอามาฟั่มดีๆเร็ว
มันต้องแบบนี้ ถ้าเกิดรีบอะไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าแล้วถ้าคนรีบขึ้นอีกอะ เดี๋ยวขึ้นแม่นั่นแหละ ขึ้นม้า
คุยกับคนดูมั่ง
ฮะ
คุยกับคนดูมั่ง
เฮ้ย มาเจ็บหัวนะ
มาครับใครอยู่ใกล้ๆมาว่ายน้ำกันครับมา ที่โรงแรมโอโย่ครับ ป้ายสีส้มนั่น ครับแล้ววันนี้เดี๋ยวผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ สวัสดีสำหรับวันอะไรก็ไม่รู้วันนี้ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะลงเล่นด้วย วันนี้สวัสดีครับ